กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาฟาร์มรหัสหลักนะครับ ให้เลเวลตันนั่นเองนะทุกคนตอนนี้คือ 2340 นะครับผม โอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มฟาร์มกันเลยนะทุกคน ผมก็อาจจะไป หาเพื่อนมาช่วยนะทุกคน เดี๋ยวก็ตัดภาพไปตอนว่าผมจะเลือกว่าผมจะลงอัพเวลอะไรดีนะ ผมก็อาจจะไปตีรอนะครับทุกคน แล้วก็ตัดภาพไปเลยนะ ตอนที่ผมหาเพื่อนที่จะชวนไปตีรอได้นะ โอเคนะทุกคนตอนนี้นะครับผมก็หาเพื่อนลงดันได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ครับเพื่อนผมนะนี่ไงเพื่อนผม โอเคครับผมขออนุญาตไปครับโอเคทุกคน มาเริ่มตีกันดีกว่า ผมจะฟาร์มเรื่อยด้วยกันตีรอนะทุกคน เดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนตีเสร็จเลยแล้วกันนะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ก็ตีเสร็จนะทุกคน เดี๋ยวผมก็จะลงไปเรื่อยๆนะครับให้ครบจนกว่า fragment เพื่อนผมจะหมดแล้วผมก็จะไปลงดันเอาเพิ่มนะทุกคน เดี๋ยวก็ตัดภาพไปลงอีกครั้งหนึ่งแล้วนะผมจะให้ดูแค่แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน โอเคนะทุกคนตอนนี้คือผมเปลี่ยนจุดหมายปลายทางนะครับจากตีรอก็ไปฟาร์มปกตินะทุกคน ใช่เราจะมุ่งหน้าไปก่อนที่ผมฟาร์มนะครับ คลิปนี้ต้อง อย่างน้อยก็คือ 2,400 หรือ 2,380 หรือ 2,450 จะจบคลิปครับไปได้แค่ไหนไปแค่นั้นครับผม เพราะว่าไม่มีคูณ2ครับผม เดี๋ยวผมจะฟาร์มไปเรื่อยๆนะทุกคนเดี๋ยวผมจะตัดภาพมาให้ดูบ้างว่าถึงเลเวลไหนแล้วนะทุกคน โอเคเดี๋ยวไปเจอกันเลยนะครับตอนที่ผมตัดภาพไปตอนเลเวล 2,800 2,380 นะครับผม โอเคนะทุกคนตอนนี้มาถึงเลเวล 2,360 นะทุกคนเดี๋ยวผมจะฟาร์มต่ออีกแป๊บหนึ่งเท่าที่ฟาร์มได้นะครับผม เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลา 5 ทุ่มแล้วนะทุกคน เดี๋ยวผมก็จะฟาร์มต่อเรื่อยๆเลยนะ แต่ครั้งหน้าผมจะไม่หยุดคลิปแล้วผมจะฟาร์มให้ดูเลยนะทุกคน จะฟาร์มให้ดูเลยนะ ช็อตนี้อาจจะเร่งความเร็วนะทุกคนบอกไว้ก่อน อาจจะฟาร์มไปถึงสักแบบ สัก 2365ไงแล้วก็จะแบบ ปิด หยุดคลิปแล้วก็ยาวๆเลย แล้วก็มาต่ออีกที 2,075 พอนะทุกคน เปลี่ยนจาก 2,380 เป็น 2,375 นะ ไม่ไหวจริงๆทุกคน มันง่วงเนาะเนื่องจากมันก็5 ทุ่มกว่าแล้วนะมันจะ โหดึกอยู่นะ แล้วก็ถือโอกาสฟาร์มเวลก็ฟาร์มมาด้วยทุกคน คลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปของ Blox Fruits ไม่ก็ Star เหมือนเดิมนี่แหละครับผมมันไม่มีอะไรทำ เพื่อให้คลิปนี้มันยาวหน่อยนะทุกคนเดี๋ยวมันไม่ยาวพอไง ไปฟาร์มต่อ ถ้าได้ยินก็เสียงคลิกเมาส์หรือเสียงคีย์บอร์ดก็ขอโทษด้วยนะครับผมพอดีมันดังไปหน่อย <laughs> ก็ไม่ได้ตัดต่อไม่ได้ตัดต่อไม่ได้ทำหน้าปกนะทุกคนบอกไว้ก่อน คือมันขี้เกียจตัดต่อกับขี้เกียจทำหน้าปกอะทุกคนมันเป็นอย่างนี้แหละมันขี้เกียจ แบบ เมื่อยมือ โอเคตัวเดียวเนาะ โอเค ไอ้กดผิดทุกคน โอเคเรียบร้อย ถ้าใครอยากเห็นผม PVP แล้วก็เดี๋ยวผมต้องเอารหัสรองมาเล่นนะทุกคน ถ้าอยากเห็นผม PVP ผมก็จะเอารหัสรองมา PVP ให้ดูนะทุกคนผม PVP แบบ ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แบบอาจจะโดนบ้างไม่โดนบ้าง คอมโบไม่ค่อยได้เท่าไหร่หรอกทุกคน ก็จะพยายามคอมโบแล้วกันนะ ผมก็อาจจะพูดแต่เรื่องวนซ้ำๆนี่แหละทุกคน มันก็อาจจะแบบวนซ้ำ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  มันไม่มีอะไรให้ทำทุกคนดูดินอกจากแบบฟาร์มแล้วก็ฟาร์มแล้วก็ฟาร์ม ฟาร์มแล้วก็ฟาร์มทุกคน ก็ดูผมฟาร์มแหละเนาะ ผมน่าจะมาเร่ง speed ให้นะ ตรงนี้อาจจะมาเร่ง speed ให้นะทุกคน แต่ผมคิดว่าผมไม่เร่งดีกว่านะ ผมก็คุยไปเรื่อยนี่แหละในคลิปก็คุยไปเรื่อยๆ คุยไปเรื่อยๆคุยแล้วก็ไปเรื่อยๆทุกคน ก็มันไม่มีอะไรจะคุยเนาะแบบมันฟาร์มอย่างเดียวมันก็น่าเบื่อก็มาพูดในคลิปมาคุยในคลิปไง <laughs> ยูทูบเบอร์ที่เขาโคตรเก่งเลยนะเขาสามารถคุยคนเดียวได้ทั้งคลิปอะ เออเขาเก่งจริงนะเขาสามารถคุยคนเดียวได้อะ ผมว่าเขาเก่งมากเลย เอาแล้วมีคนมา PVP อะไรกันตรงนี้มาแย่งผมฟาร์มแน่นอนเลย Oh my god ขอร้อง อย่าเปิด PVP กันเลย อย่าเปิดกันเลย ผม ใช่ ผมคุยกับเพื่อนอยู่ผมพูดตอนท้ายคลิปนะ ผมโดนคนไล่ล่าเขาไล่ผมทำไมอ่ะ ผมไม่ต้องการจะ PVP ปล่อยผมไปเถอะ ผมไม่ต้องการ PVP อะไรวะ ผมคิดว่าฟาร์มเวลเฉยๆ โอ้โหชีวิตผม จะไปไหนได้ โลกสามมันเถื่อนอยู่นะทุกคน ก็คิดว่าโลกสามมันเถื่อนอยู่ คลิปมันจะนานเพราะว่าหนีคนนี่แหละ ปล่อยผมไปเถอะครับพี่ ปล่อยผมไปเถอะ โดนตามล่าทุกคน ชีวิตมันท้อแท้อะสู้เขาไม่ได้อะเวลเรายังไม่เต็มอะ ก็ได้แค่จุกหนีไปเรื่อยๆทุกคน จุกหนีครับก็จุกผมจะพยายามไม่ค่อยเปิดนะครับ ผมไม่อยาก PVP เท่าไหร่นะทุกคน ใช่ผมพยายามจะหลบนะทุกคน ก็พยายามตีไปมา อุ้ยเขาจะ combo แต่ combo ผมไม่ได้ เขาจะ combo แต่ combo ผมไม่ได้ เขาแปลงพาไล่ตบแล้ว เป็นไรกับผมมากปะเนี่ย ตายยังไงตายอยู่แล้ว ก็แค่อยากจะฟาร์มเฉยๆอ่ะ ทุกคนบอกแล้วอ่ะเกมมันเป็นอย่างนี้ไงสังคมเกม Blox Fruits ก็เริ่มแย่แล้วทุกคน โหแบบสุดยอดนะทุกคน จะให้แบบฟาร์มกันดีๆไม่ได้อ่ะมันต้องมีการฆ่าแกง ผมก็ไม่เข้าใจเขานะว่ามาฆ่าทำไมอ่ะเป็นอะไรมากเปล่า ปกติผมก็ไม่ได้เลื้อนใครก่อน ถ้าผมจะเลื้อนผมก็เลื้อนแค่คนรู้จักแบบเป็นพวกเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย เขา แย่ บอกแล้วว่าแย่จริง ผิดอีกละ โอเค ก็แค่อยากฟาร์มเฉยๆทุกคน แค่ผมอยากฟาร์มเฉยๆคือแบบผมต้องโดนไล่ล่าตามเก็บค่าหัวอะไรอย่างนี้หรอ มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะทุกคน มันก็แบบมันก็ไม่ถูกเนาะใช่ไหม ใช่ จะ65แล้วทุกคนรอแป๊บรอแป๊บ เดี๋ยวผมก็จะตัดภาพไปรอแป๊บใจเย็นทุกคนผมรู้ว่าอยากให้ตัดภาพแล้ว แต่ใจเย็นๆก่อนสิ ใจเย็นๆก่อน เดี๋ยวผมตัดภาพให้แต่ใจเย็นๆก่อน รอ65เดี๋ยวตัดภาพอ่ะ อาจจะจบคลิปเพียงแค่65ก็ได้นะทุกคน เพราะว่ามันเริ่มไม่ไหวละ เดี๋ยวค่อยมี EP 2มาฟาร์มต่อนะทุกคน ให้ถึง 2,450 นะ อาจจะมี3 EP แหละทุกคนที่คิดไว้นะ อีก3ตัวทุกคนไม่เป็นไร ชิลชิล เดี๋ยวผมอัพถึงเวลเนี้ยเดี๋ยวผมก็จบคลิปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวจะจบคลิปให้แล้วนะ โอเคตอนนี้เวล2,500แล้วนะทุกคน ไปหาที่จบคลิปกันดีกว่า จะไปจบคลิปแถวไหนดีทุกคนบนต้นไม้ไหมบนต้นไม้ดีกว่า โอ้ยตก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 ทุกคน โอเค โอ้ยตกอีกอะ ตกบ่อยมากเลยอะ โอเคนะคนขอตัวลาปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดติดตามเข้ามาดูก็ได้ไม่ต้องกดไลค์ก็ได้นะทุกคน แค่กดติดตามกลับมาดูนะครับผม งั้นก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน